สวัสดีครับ
จะชอบหลบอยู่
ผมทีแอนทิค
ในความมืดเพราะเนี่ยเขาว่าจะ
เพื่อนๆสนใจของตกแต่งบ้าน
มาอย่าง 60 มันเกิด แล้วเลข 28 เนี่ยมันเป็นเลขที่
ของสะสมเครื่องลายคราม
ถ้าทำเป็นผู้หญิงอ่ะก็ค่อนข้างจะมีเกณฑ์ไปทาง
เครื่องเงินทอง
ผู้หญิงเนี่ยได้อยู่ประมาณ 60-70% เลย
มีทุกอย่างที่ร้านผมใครอยากได้
เอาละครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
แนะนำมาครับ ผมจะมีถ้าแนะนำลูกค้ามา
เดือน
ผมจะมี
5 มิถุนาว่าไง จริงๆแล้วมิถุนาจริงๆอ่ะ
พิเศษให้หรือ
ชีวิตเขามีคู่อยู่แล้วแหละแต่ให้รอนิดนึงผมว่าอย่าเพิ่งไปรีบร้อนไม่แน่วันนี้อาจจะได้หรือไม่ได้แต่ผมว่าชีวิตเขาต้องมีคู่ต้องรอ
พามาโดยตรง ผมจะ มี ของให้ต่างหาก และของที่ร้านผมเยอะ แยะมากมายของสะสมของแต่งบ้าน
มี และคนที่เป็นคู่กับเขาอ่ะ จะต้องเป็นคู่ที่มีอายุที่มากกว่า
ของมานำจากยุโรป
ผมให้ไม่เกิน6 ปี
เมืองจีน
มากกว่าไม่เกิน 6ปีมากกว่าไม่เกิน 6 ปี
ทุกประเทศมีหมด ในร้านผมทีแอนทิคครับ
ไม่ไหว
ขายที่
พันทิพย์งามวงวานครับ ชั้น 7 เสา 38 ทุกวันไม่มีวันหยุดครั
บ๊ายบาย จบยังเนี่ย
บ
บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไป